เฮ้ยมิโกะอยู่ตรงกลางนี่ว่าสบายเลยครับอย่างนี้
เฮ้ยเฮีย
แกแล้วพี่ตูน บนไปต่อพี่ สวย
ไอ้หลามมัน
ตายตาย
โอ้ยเหี้ยมันตายวะ
ตีปั้นอยู่ ไอ้เหี้ย
damage ขึ้นหัวไป 50,000
ไอ้สัตว์แล้วทำไมเลือดเหลือ20,000เองวะแปลกๆแล้ว
ตามไปนอก
สลับหรือเปล่าสลับ
เฮ้ย อ๋อไอ้สัตว์มันบั๊ก มันสาบเลยสักอย่างเลยแหละ
มิโกะเล่นตรงกลางนะ
เออเดี๋ยวไปล็อกให้
ปั่นยาก สวยสองตัว
โอ้โหไอสัตว์โดนทันกวาง
โอ้ย
โอ้ย
เหี้ยมิโกะเหรอ
ไอ้เหี้ย damage แขวงที่
ไม่มีใครเอาดาวมาเลยอ๋อดาวมาตายแล้ว
ตาย
เบงหวดมัน
กูคุยเลยนี่ปอยตัด
ไหนสัตว์
ไอ้วอกตัวนี้อ่อนไอ้วอกตัวนี้กระจอก
โอ้โหชอบแม่หมดว่าคนแต่
กระจอกไอ้สัตว์
ปรสิตปวดปรสิต
ไอ้อันกวางน้อยอันกวางน้อย
ความตีมันไม่ได้ตัว ดาบเข้าไปดาบเข้าไปเดียวเลยดาบเขา
เจ็ดมือเลย
70,000นั่นนะ54,000เหมือนกันนะ
ข้างหมดไง มันลงข้าง
ไม่หมด
มันลงข้างผม
ไม่มีใครตีปั้นเลย
อะไร
ไม่ดาบต้องไม่เอาข้างแล้ว
แก้ว
ไม่นั้นแม่งไม่ได้เล่น
ซ้ายขวาหน้าหลังฐานผมเข้ามาใส่
โอ้โหเฮียอะไรเนี่ย
ยากเลยนะไป
โอ้
เข้าไปเลยเข้ามาตอนตกประมาณเกิดกันแน่
สวย เดี๋ยวกระตาต่อพี่ สวย โอ้โหเฮีย
แทงไปดิครับ ทิ้งก่อน
แตกแล้วแตกแล้ว
แก้วกูหมด
ปั้นจะแตกแล้ว
แตกแล้วแตกแล้ว
ปอปี้ไปไหนไอ้สัส ต่อยมาต่อย
โอ้โห ติด
ดาบ
ต่อดาบต่อดาบต่อ
ห้ามตี โอ้โหโดนสะท้อนไอ้สัตว์
ดาบต่อเล็งต่อเลยเอา เออมา วอกวอก
ครั้งหมดครั้งหมด
ไอ้เหี้ยแก้วกูหมด
ตายตาย
ครั้งหมดเกินหมอยหน่อย
เอออยู่กับมัน
ได้เลยพี่เดียว
เอา แข่งด้วยเอา โอ้โห
เชี่ยเวอร์มิทอ
หมออยู่ข้าง มีนินจาอยู่ในบ้านตัวนึง
โอ้โหโดนสะท้อน้
โอ
ไอ้เหี้ย
สะท้อน
ห่วยเอ้ย
เหี้ยจะโดนไหม แต่นินไม่โดนเนี้ยเดี๋ยวนี้
ผมไม่วิ่งกลับที่อีกแล้วแต่หลังผมงงว่ะ
เฮีย พี่อาร์มไปเร็ว
เอาเหี้ย กูเกิดผิดไอ้สัตว์ไปเกิดข้างใน
เนาะโอ้โหอย่าแก้ไม่ติดวะ
เออ
สอนดาบ
ล็อกนี่ล็อกสวยสวย
ต้องเอาหมอมาข้างในหน่อย
มัน
ต้องเอาหมอมาป่าไผ่
โอ้โดนสะท้อนอีกแล้ว
โอ้โหไอ้เหี้ยอยู่ห่างกันต้องเยอะกับตัวไอ้สัตว์ บุกแข็งกูได้อีก
บ้าน บ้านโล่งบ้านโล่งบ้านโล่งหมอเกิดได้
พี่เป็นแดงกันนะ
ได้แล้วครับได้แล้วครับ
โอ้เฮียมีดคมชิบหาย
เดี๋ยวลงถึงว่ะ
สองตัวไม่ยากที่สัตว์
หมอหมอหมอ
ไปแดงนะ
อุ้ยโหไอสัตว์เอ้ยโดนสวนตาย
เอาลึกเลยใช่ไหมมา ไม่ได้ละ
ก็แตก
โอ้โหไอ้เหี้ยข้างนอกเต็มเลยสัตว์
มาแต่
ที่ก็เลย
ด้วย
ก็แดงละ
โอเคโอเคเอา
โอ้โหแต่ดาบสะท้อนแต่ดาบสะท้อนบ้าไปแล้ว
ตีหกทางเลย ไอ้เหี้ยทำไมไอ้กระหนกมันสะท้อนจังวะ กาบานี่แหละเป็นแบบฟันมันแน่
ล็อกไว้กิดล็อกไว้กิดล็อกไว้อยู่
ตายตาย
เดี๋ยวสวยไอ้เหี้ย
คุณเฟรมหมอเด้ง
มันตีไกลจังล่ะ
คนแก่นี่
หมออยู่ในบ้าน
โอ้ยเจ็บแม่ง
โดนหันกวางสองตัวไอ้สัตว์ จะรู้อ่ะ
บ้านว่าง
ครับ
โอ้โหไอสัตว์ ปานเต็มหัว
โอ้โหไม่ช่วยก็จะมาไม่ทัน
เอาพี่หลัง ไม่ได้พี่หว่า
พี่ไม่ได้พี่หลัง
มาฮะมาไม้มา
ตามหลังพี่
อ๋อ กดผิดตัว
สวยพี่
โอ้โหดาวมาอีโมใส่เลยอ่ะ
เต่าเต่าเต่า
เติมข้างๆวะ โอ้โหไอสัตว์ ติดปรสิต
ถึงว่ะ แหมองครักษ์พิทักษ์ดาวมันแม่งเยอะจัง กลับบ้านไปกิน
อุ้ย ไอ้เหี้ยอุ้ยเชี่ยมันโดนระเบิดตาย
โอ้โหแข็งอีกไอ้สัตว์
แบงค์เกิดหมอให้หน่อยแบงค์
แหม
ได้พี่แป๊บเดียว
โอ้โหไอ้ อ๋อไอ้เหี้ยบั๊กเดินไม่ได้
โอ้โหแข็งอีกแล้วยังจะแข็งอีกโอ้โหกูจะบ้า
โอ้ยบั๊กเดินไม่ได้
อ้าวเรียบร้อยไอ้เหี้ยทีนี้นี่เหลือตัวเดียวเลย
เอ้ยได้แล้วได้แล้ว เหมือนเมื่อกี้เดินไม่ได้วะ
แล้วไง ลบกูไม่ได้อยู่ดี กูไม่แดง
โอ้โห
พอละ
โอ้โห
โอ้โห
สัญญาแค่แล้ว
ลูกน้องไอ้สัตว์ฟรี
เหี้ยติดบวก 12เลยสัส
หมอหมอหมอ
เนี่ย ลา
โอ้ยในป่ามีคนในป่ามีดาบ
เสียแล้วเสียแล้วมาเดี๋ยว ไม้ตัว
โอ้โห
ไอ้เหี้ย
ไอ้แย่
ป่วยติดบวก 12อีกแกไอ้สัส
ออกมากลับบ้านไปละ เราควรเอาดาบหรือเอา ตัวก่อนต้องไปเอาทีละตัวก่อนนะ ให้มันเต็มเลย เหลือตัวตัวหนึ่งนะ
เฮ้ยตัวกูติดบวก12บ่อยไปไอ้สัส ตัวกูบัก
ต่อ
โหไอ้สัตว์
แค่ นี่สะท้อน
โอ้พระเจ้า
ไอ้เหี้ยเอ้ยถอยหลังไม่ตี
โอ้ ไอ้เหี้ยแข็งไปบวก12
Solo queue
ตายเขาเอาไม่ตายไอ้เหี้ยเอ้ย เออ50,000ไอ้สัตว์ นั่น เขาแอบปรับดาบเปล่าวะ
เหี้ย
มีโรบิตอตัวหนึ่งนะไม
เนี่ยเกิดกลางเลยพี่
เกิดแล้วแล้วก็เรียบร้อยตัวหนึ่ง
แบงค์เกินหมอให้หน่อยเกินหมอให้หน่อย
โอ้ยเหี้ย
ได้เลยพี่แป๊บเดียวแป๊บเดียวกำลังนัวอยู่
เหี้ย31,000ไม่ตายไอ้สัตว์
เฮ้ย ห่วยเอ้ยกลัวกูบั๊กอีกไอ้สัตว์ นั่นไงกูว่าแล้ว
ติดแก้แล้วติด
โอเคใครจะเป็น
เฮ้ย เหี้ยเกมหมาไอ้สัตว์
เออเหี้ยสะท้อน
ไม่เหี้ยแม่งบั๊ก เดินไม่ไปไอ้สัตว์
ถอยหลังโอ้โห โอ้โหออกมาโอ้โห ถอยไปไหนเนี่ย
โอ้ยแกไว้พอใช่
โอ้โหโดนแข็งไอ้สัตว์
โอ้
ไม่รู้ แล้ว โอ้โห
โอ้โหไอ้สัตว์
ไอ้วอล์ก
แข่ง
เขาวิ่ง
มาไอพวกวิ่งเข้าบ้านมาเจอกูล็อกหน่อย
เออมึงจะมาเปล่าดาวไม่มาอีก
มา กูได้ทำเลกูแล้ว
เฮ้ยฟาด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 
วิ่งไม่ทัน
อืม
โอ้ยโดนแข่ง เรียบร้อย
ศูนย์
เก้าวิ
ตายตายตาย มา
ตั้งตั้งตั้ง
มึง
เอาไฟ
ไหวกับมึงมาก โอ้ยเหี้ยสะท้อน
ว่าเหี้ยแก้วหมด
solo queue ดาบ
อะไรอีโมอะไรไอ้ควายโดนไป60,000เลย
โอ้โหย หมอข้างประตูให้ผมเลย
จบแล้ว
เออจบเลยดีกว่า
อี กูโดนอัดดาบอัดรู
อ่ะไม่หมด
ยาก